เดินซะก่อนหมอแค้นเฮาเวลามันจ่อมันจัน หมอแค้นกับเป้าดีเป็นตะไน ว่าแม่นหมอแค้นนี่แม่หมองัวกับพองกันท่านผู้ใดสนใจทับงัวก็มาติดต่อน้ำหมอแค้น สนใจทับคนก็ติดต่อน้ำหมอแค้นคือกันเด้อ เอาเด้อผู้นี้ลำพอขนงไปไหลละมันเงามันเยือนไปไหลมันเงามันเยือนละเสียนไปนาก่อนมาตัวพอเข้าแล้วเศร้าไปเอาเงินก่อน ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับคุณแม่100 บาทเนี่ยขึ้น100 ล้านเด้อแม่เด้อทีมงานสาวมักมวนเอ้ยสาวตะกี้สาวมักมวนอยู่เดี๋ยวนี้สาวเหลียหน่อย เต้ยเต้แม่ครับเดี๋ยวจัดให้เด้อแม่เด้อไปใส่หมอแค้นเด้อเนี่ย เอายาวสักก่อนหรือยาวสักก่อนห้วย
เศร้าแล้วข่อยบ่ได้น้ำหมูแม่
โอ้ยมันจะได้ดอกว่าเอาเอ้ยคาดจะได้มันก็จะเป็นของเฮาวันละ จกแม่แม่จกแม่แม่
แม่มันอยู่น้ำกันสามคนให้สองคนผมก็อยากอายหมูตัวเนาะ โอ้ไปโบมติแม่ครับผม โอ้เอา
เขียวเขียวคักปานนั้นสิบ่ได้ไปบุ้มแกดสติหมอแค้น วัดสาเอานั่นมาอีกแล้วนั่น นั่นจังสันตัว ขอบคุณรางวัลเด้อนี่แหละแม่อ่ำของอย่างนี้เบิ่งทายางโลด <laughs> เอา ไปเดินต่อมันนี่เสียเวลา พี่น้องกะมามากหนาหลายตาเมื่อนี้รับสองกะ กะหนึ่งไปบ้านคำป้อม ย่ำมือเศร้า ย่ำใบมาทางพี่ ปันมาไปถางให้วะ เอา ผู้สาวหลายกะสิหาวเนี่ยจังน้อยอยู่ดอกไม้แค้นกะได้เมื่อนี่ เอาอันนี้เพราะวันเลี้ยวโยระยะเดินจอดเสียตัดดอนดงนาปานาโมพันสละปีไซรันโนแมนเดินขอดาโมเมาเก่ายาละเรื่องนั้นแล้วพระโคสาจันท่านนำมูโนแมนเก่าเลี้ยวปะเทวดันดงดันในนินทาคังนันสะบอแตกกาสมุดหนังสือให้ไหลสุนลุ่มดันลุ่มดันลุ่มพันเรือจินทะเลจินพันปีละจักว่าหนังสือจีนมันละกะมุนได้ไปใหญ่สุนจมฟังละพยุกจังดันโมลานคงสันดวงจักสุไตยาละไปอาจารย์ลงตาหนังสือจมบังวาละลุงวังวังบังปาลันนุ่นสวบจำตีได้เกิงกลางละผู้น้องจากนั้นแม่นสร้างเขื่อนปังขนมายังได้เป็นน้ำมูมูตูรุ่มเก่ากุศโลสันเท่าคนมาเก่ายังเท่านั้นแล้วละนั่นละปาซองแจงแยงดันดงดันเมืองอันนั้นซื้อเมืองเวสันเลเจ้าเศรษฐีทำบุญทรงไพสันสละเทิงมองไปกะตะเลปางวังปางนั้น ไก่บ่ได้มันห่วงลั่นโดดตัวนี่ มันจะยับตีนกันตัวยับมาไกลหลายเถอะ ว่านั่นดึงนั่นนะไปหอดพ่อว่าไปพ่อมูนามูว่าอีกุลพันธุอยู่ยังอยู่พร้อมหมู่พันทางลุกลงวังนอละแม่นลงเวินว่าทะเลเป็นเวิงหัวใจเป็นเบิงว่าละบ่ละวังตัดปังคุณสันลูใหญ่สาดโมกังยังสันผู้จังตันลีสู่ว่าทะลังบ่ยันลมผ่านมาตัดคุณสันลูโนแม่นเลยละมาลีกลมไปพอปะทางส้มก่อแก้วก่อกุ้งก่อกวนนั่นน่ะนั่นเด้อนะโมโมลูกก็ใจสู่โมลมโมลมกะมุมญาติญาบุรีเรียนเลียนไหลไว้ไว้เพียงยังแย่เดินเอียงไว้แขนเลียงตามทางเลียงเลียงละผู้จังตำก็ละลุ่นสอนยังวอนสุนทันลันอยู่จอนลมสอนสอนสับสารตีมาละกับอับลงกลางน้ำคุณสันหลัวนอแม่นเลยกับลงตามปอดปุงและนั่นแล้วเห็นละฟองฟาดฟองนางน้องสองดูเต็มเป็นบ่อลูกคู่ในมูนาโมสับกายับเดินนำฉันกันมาทางเจ้ามีก่อนใหม่ไม่เจ้าท่านาโมตูวายันตะกาเกินก่อนก่อนแก่ว่าจังไดบัดนี้ได้บัดนี้ได้โยกย่างเดินไกลเห็นพามไพ่พานผัดป่าจานดิมมันสาละเดือลานหน่อยทางน้ำมวยเจ้าต่อยเห็นตะยอดเพราะว่าผู้ใดพ่อนางเหงาจีหน้านวลมวนละมวนไว้ก่อน สวดสวดจักบาทนี้ผู้อยู่ในเต็นกระได นางฟังมิดฟังมีแถแม่บ่เอาตีแม่ คือนางอยู่ในแท่ลูกอยู่เทิงห่านคือเอาแท่สันนี่ประกาศไปทางเจ้าภาพเด้อครับขันมีพัดลมเก่าขึ้นห่านจักโตเนี่ยเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้หมอลำบ่ฮ้อนดอกแต่ว่ายางตายออกแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับเดี๋ยวนี้หมอลำครับบ่ห่อนปะไดครับ แต่ว่าหมอแช่นสิตายแล้วครับผม เยี่ยมพัดลมเก่าๆจักโตนะเด้อครับ เด้อเจ้าภาพครับ เก่ากับจักเก่าหมูบ่มีใบพัดเด้อครับให้มีใบพัดหมุนได้ดับแน่ครับ ผมยืมซื่อๆเดี๋ยวครับ ลงห่านเสียวไปขึ้นครับขอบคุณจบข้าวประกาศครับผม
บัดนี้ถือว่า ไตเติ้ลให้พี่น้องเรียกน้ำย่อยซื่อๆบัดนี้สิใส่ของใส่ของจังน้อยสักก่อนมันสิเป็นจังไดให้กะย่าเฝ้าตีดีกะย่าเฝ้าย่องใบหูฟังหูบัดนี้สีมาลืมบึมบ้ามใส่กันแม่อาจารย์บอม เอายับเขามาเด้อทีมงานสาวเดียหน่อยเพียมาหนาห้านเพียมันโฮมอยู่ดอกให้อยู่มันบ่แดด ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยอยู่ใส่ละเจ้าภาพขอเสียงแน่ โอ้ยบัตรหมอลำรับลงแล้วเสียเปียวเงินน้ำผู้ใดละบัตรยา มาผ่อนโยกไก่เท เอาเด้อผู้นี้ลำพอก็เป็นจังสละคนพอสัตตาพันลันนั่นละเด้อแม่นเป็นก่อนแม่ละเป็นก่อนที่ต่อถึงตามเรื่องที่เรื่องเป็นก่อนแม่ละละบางบันมนเรื่องเป็นก่อนแม่ละละบางบันมนละให้สัตว์ไทยเด้อแม่นพี่น้องพี่น้องฟังเรื่องวันดีมักจังสันละเพราะว่าทางผมสมเด้อเมียผู้ดีบอดีแม่นบอดีวันลำวันดีดีบอดีสัตตาฟังไว้ ฟังไว้ฟังเอาเด้อละพอเอาละน้อละน้อแม่นหาดีอานี่ผู้ดีแท้สำใด โอ้ยเอาไม่ลีขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เอาพัดลมเอาพัดลม ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ แม่หยังคือควักไว้ปันโบกรถโดยสารเถอะ มันคือบ่เมื่อนี้มันออกบ้านถือกย่ามบ่เมื่อนี้
ว่ามันเป็นจังไดที่หามือมันเนี่ยมาคือหากินเปิดแต่ข่อย
เมื่อว่านก่อนไปล่ำอยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอโนนนาลายฝนตกห้ำเบิดขึ้นได้ล่ำคือเก่า มาย่ำ มือว่านนี่อยู่ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองมามือนี่ย่ำมือเวียนอีกอยู่บ้านคึมศาสตร์ถือว่ามือนี่ปิดฤดูกาลได้เฮา3 4 5 มือนี่พ่ได้เข้าบ้านบัดนี้โอ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ มา20 บาทนี่ขึ้น20 ล้านเด้อ เอาหันนี่ขนมจังสันจังสันละเพราะว่าทางผมสมเด้อเมียผู้ดีบอลดีแม่นละบอลดีวันลำวันนี้ดีบอลดีสัตว์ทางฟังไว้ ฟังไว้ฟังเอาเด้อละพอเอาละละน้องละน้องแม่นหาดีหานี่ดีแท้จำได้โม่พื้นได้แม่นละก็ได้แม่นละกันได้ผสมดังมาดูนึกนึกเด้อแม่ถึงนักถึงแก่ละถึงแก่บ่ไรแนวคุณป่าคุณซื้อซื้อละเด้อบ่ไก่นาไก่นาบ่ไผมันต่ำสร้างคนซื้อซื้อเด้อบ่แม่นเสือเด้อบ่แม่นสร้างทางยานบ่ มี ยกแรกแหกมาแล้วข้อบ่ท่านหอนวอนบ่ท่านแอลสำรวจไฟกำลังออกจากสถานีแม่ หาความดังบ่ท่านมีหาความดีบ่ท่านใดเด้อแม่เลี้ยงเด้อ เอาเด้อผู้นี้ลำพอสวยมาพ่อนอนละแม่นปลาลีฟังเสียงหยาฟังเสียงคืนคืนคืนละของคืนคืนละของเสียงทรงลายแกนสุดสะเนนดินแต่ผู้เล่นตันละพวกคนเปิดปลามาดูมาเบิ่งคนเปิดปลามาดูมาเบิ่งคนลำคนเสือมาลำเข้าใจกันละพอจันแล้วจันลักเอ้ยลักหมอแค้นลักจันแล้วจันจัน แล้วจันหมอแคนคำสับลำลำเด้อแม่ เด้อแม่เด้อแม่เด้อแม่ลำปวดอารมณ์ลำปวดใจแค้นหลังจนลำแค้นจบสับลำลิงติลิลิลิงติลิลิลิงติลิลิเด้อโนอนุวันเอ้ย ขอบคุณนะป๋าเด้อ พ่อน้องที่สายฝนครับก็มีปัญหาครับ เมื่อนี้ขอบคุณ ช่องไทยทำโอ้ยหลายช่องเลยทีเดียวครับ ลำเดือแม่บาดสีโยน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 มาแคนจันใส่แคนสูตรเสนียนเดือแม่นลายสลาเพลมาเต็มปูจักไฟทำโนละแม่นแต่จีแต่จีเดิมเขาเล่ามาหากที่ละเมื่อเดิมแม่นได้เบ้าแม่นได้เบ้าเขาป่าไผ่หนาปีนั้นเดิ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 นปีนั้นเดือที่แม่นางลานานั่งลัดป่าพุ่งดงอ้อยเพียงนาหน่อยไว้ลอยกลางละตุงละประยุทธ์อยู่อย่างละเจ้าหันเป่าแก้นแสงแดนว่าตะวันไว้ลุงแรงไฟแค้นหล่อเมืองมันขันธานูกระทาเด้อแม่นกันจนละแม่นะกันจะปริเอาในป่าในป่าในป่าเด้อนอนวันเลย ให้นักดนตรีเตแม่ครับ เอามาเอานักดนตรีมาเอา เพื่อนให้มาเอามาเอาทีละคนเด้อ มันสีเสียงมันสีขาด ป้าดห่วงมาป่านี้ปันบุญบังไฟวะ ใครอยู่หมองมันบ่จืนนี่ละหมองมันไข่กระได ครับขอบพระคุณมากมายครับ โอ้ยครับ อันนั้นก็แม่ โอ้ไอ โอ้ครับครับ แม่ห่างมาโอ้ขอบคุณเด้อทางเจ้าภาพใจสปอร์ตก็ได้ขอบคุณ ขอบคุณแม่เฒ่าหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณครับ เอาได้อยู่หมอแค้นได้อยู่ เมื่อนี้เมาเงินซื้อๆหลบเปียงหลังเฮา บ่ต้องล้ำหัวมันดอกเมื่อเดียวตั้งเงินอย่างเดียวละเมื่อเนี่ย เป็นหยังเนี่ย
ให้นักดนตรีน้ำนะครับคุณแม่ มาหาเงินคือกันตัวที่ไปหอดบ้านหมูอยู่เฮียนเนี่ยมาแหงหายคืองูเห่าเนี่ย
มันจะให้ซ้ำใด10 นิ้วผมขอกราบการ10 นิ้วผมขอกราบการเสียงจากพี่นั้นรอเพลงส่งมาเป็นลำจงได้เมตตาเป็นลำจงได้เมตตาช่วยการุณาเจียผมนานนานเสียงหวานวันละพระลำคนใหม่ขั้นแม่นไผ่ซึมเศร้าสิเป็นเงาเอาในใจบ่สวงเอาเสียงเพลงเสียงลำแกงอ้วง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 ที่สุวรรณเจ้าที่ผ่อนคลายเสียงอย่างไม่อายจานใจบันตุงพี่ป้านาลุงช่วยเจียผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยแม้นผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้คอยเชียร์เดินทางไปหาพี่นั้นที่บ่ลืมพวกท่านละพี่นั้นเสียงดังคือกอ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 งให้เสียงลองต่อเพลงมาเสียงส่งมาจากแฟนตัวลาทุกคนเมตตากับผมบ้างมิตรรักเมตตากับผมบ้างกระผมบ้าง เอาลงมักเมียเขาจัดตามคำขอ